ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมมีคำถามอยากจะถามทุกๆคนก่อนจะเริ่มคลิปวิดีโอ หนึ่งในอาหารที่พวกคุณนั้นชื่นชอบที่สุดคืออะไร ซึ่งสำหรับผมก็คงจะเป็นพวกแซนด์วิช ไม่ก็เบอร์เกอร์อะไรพวกนั้น อันเนื่องมาจากความสามารถในการเปลี่ยนไส้ของมันที่หลากหลายมากๆ ยกตัวอย่างแล้วกันนะ วันนี้ผมอาจจะกินไส้แฮมชีส วันพรุ่งนี้ผมอาจจะกินไส้ไก่ก็ได้ หรือวันมะรืนนั้นผมอาจจะกินไส้ทูน่าก็ได้ แถมนอกจากนี้ผมสามารถพกพาไปไหนก็ได้ แล้วว่าแต่ทำไมเราถึงเปิดคลิปวิดีโอลากยาวขนาดนี้กันล่ะ เพราะว่าการเล่นวิดีโอ Minecraft ในวันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการทำแซนด์วิช มันไม่ใช่แค่การทำแซนด์วิชธรรมดานะ แต่เป็นการเปิดร้านอาหารทำแซนด์วิชเลยล่ะ และเรายังอยู่บนเกาะลอยฟ้า สถานที่ที่เรานั้นมีทรัพยากรอย่างจำกัด และเราต้องบริหารให้ดี และโชคดีเหลือเกินที่ในความเป็นจริงของผม ผมได้เรียนเกี่ยวกับศิลปะการประกอบอาหารมาบ้างแล้ว ผมหวังว่าความรู้ที่ผมจะได้นำมานั้น จะสามารถเอามาปรับใช้ได้ในการเล่น Minecraft ครั้งนี้ เอาละอย่ารอช้ากันเลย ไปเริ่มคลิปวิดีโอกันดีกว่า Let's go สวัสดี ผมฟอร์ดจากอนาคตนะ ผมมาเตือนเอาไว้ก่อนเลยว่า คุณไม่ได้รับความรู้อะไรจากการดูคลิปนี้มากมายนักหรอก ยังไงก็อย่าคาดหวังอะไรจากไอ้หมอนั่นมากเลยแล้วกันนะ แค่นี้ละ ไว้เจอกัน เมื่อเริ่มต้นขึ้นมา เรานั้นได้รู้ตัวว่าเราอยู่บนเกาะลอยฟ้าแล้ว จากนั้นก็ไม่รอช้าที่จะเริ่มเปิดสมุดภารกิจและพบว่าเรานั้นต้องไปที่บริเวณร้านค้าของเราก่อน เราจะเห็นว่าตรงนั้นมีเคาน์เตอร์เล็กๆอยู่ รับวัตถุดิบเบื้องต้น รวมไปถึงการรับอุปกรณ์สำหรับการเปิดร้าน และหลังจากนั้นเราก็เริ่มกลับมาตัดต้นไม้ เอาจริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเล่น Minecraft แบบไหนการตัดต้นไม้นี่มันเป็นปัจจัยสำคัญจริงๆอะเนาะ ปลูกต้นไม้ทดแทน ทำ Stone Generator ขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าจะเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย จึงทำให้ผมจะต้องกลับไปขุด obsidian ทั้งๆที่ไม่ได้มีที่ขุดเพชรซะด้วยซ้ำ พร้อมกับที่ระหว่างนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมและปรับปรุง Cobblestone Generator ไปด้วย ผมเดิมพันได้เลยละว่าใครที่เล่นสาย Skyblock เห็นคลิปนี้จะต้องทรมานมากน่าดูเลย ขอโทษด้วยนะ แต่ต้องขอขอบคุณบ่อสำหรับการฟาร์มลาวาที่ทางของตัว modpack นั้นให้มา จึงทำให้มันไม่ได้เป็นจุดจบของการเล่นครั้งนี้นะนะ และเชื่อผมเถอะ มันจะเป็นประโยชน์อีกมากในอนาคตของเราเลยล่ะ หลังจากที่ผมทำ Stone Generator เสร็จ ผมก็รีบทำขวานหินเอามาทุบรั้วออกเพื่อที่จะปรับปรุงฟาร์มใหม่ให้มันสวยงามกว่านี้ แต่เพื่อความรวดเร็วผมคงไม่ได้โชว์ทั้งหมดมาให้ดูหรอกนะ เอาเป็นว่าดีดนิ้วไปที่ตอนจบเลยแล้วกัน มันก็คงจะเป็นอะไรประมาณนี้นี่ละ ใช้หลักการที่ว่าน้ำตรงกลางหนึ่งบล็อก แล้วก็ดินรอบข้างๆอีกสี่บล็อก เราจะได้พื้นที่สำหรับการเพาะปลูกอีกจำนวนมากเลยละ ใช้น้ำเพียงแค่นิดเดียวแต่กลับได้ที่ปลูกเยอะขนาดนี้ สำหรับผม ผมมองว่านี่มันคุ้มค่ามากๆเลยล่ะนะ พร้อมกับในระหว่างนี้ผมก็ได้ปลูกพืชผักไปด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกะหล่ำปี มะเขือเทศ และก็ข้าว แต่ในอนาคตมันจะมีมากกว่านี้อีกแน่นอน ในระหว่างที่ผมทำฟาร์มอยู่ก็มีนักเดินทางมาหา ผมได้ถามพี่ชายคนนั้นไปว่าอยากจะอยู่ที่นี่ไหม ซึ่งพี่ชายก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเค ผมให้พี่ชายเป็นคนขายแร่ ซึ่งสิ่งที่ผมใช้แลกนั่นคือเหรียญทองแดงนั่นเอง จริงๆก็ยังมีนักเดินทางคนหนึ่งที่มาหาผมด้วยนะ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่ขาจรน่ะ ผมก็เลย พาเธอออกไปแบบสมัครใจน่ะ ขอโทษทีนะ ที่นี่ต้อนรับเฉพาะคนที่มาถาวรน่ะ และก็นอกจากนี้ผมยังเลี้ยงไก่ด้วยนะ ก็เป็นไก่ที่เขาแจกในภารกิจเริ่มต้นนั่นแหละ มันจะเป็นแหล่งผลิตทั้งไข่และก็เนื้อให้กับธุรกิจของเราเลยล่ะ และดูเหมือนว่าจะมีลูเมียด้วยล่ะนะ โดยลูเมียจะทำหน้าที่เหมือนกับผู้ให้คำแนะนำในการทำฟาร์มของเราในตัว modpack นี้ แต่น่าเสียดายที่การที่จะพูดคุยกับเธอนั้นจะต้องเขียนชื่อเธอในภาษาจีน ซึ่งผมเขียนไม่เป็น ก็เลยให้เธอเป็นมัสคอตภายในฟาร์มของเรานะ เอาล่ะ ต่อจากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะ ลูเมีย หลายๆคนอาจจะรู้สึกคุ้นๆกับน้องนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวผมอธิบายก่อนแล้วกันว่าเธอเป็นใครมาจากไหนกัน ลูเมียเป็นตัวละครจากซีรีส์เกมที่ชื่อว่าโตโฮโปรเจกต์ โดยพลังของเธอนั้นจะเกี่ยวกับความมืดและไม่ชอบแสงสว่าง โดยเธอเป็นตัวละครมาจาก ภาคที่มีชื่อว่า Embodiment of Scarlet Devil โดยเป็นหนึ่งใน boss fight ที่เราจะต้องเผชิญหน้าในการต่อสู้ ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ใช่แฟนเกมโตโฮเท่าไหร่ ใครมีความรู้เรื่องนี้มาช่วยอธิบายเสริมในใต้คอมเมนต์ได้นะ และหลังจากที่ผมนั้นได้เตรียมตัวมาเป็นเวลานาน ในที่สุดผมก็ได้เวลาเปิดร้านอย่างเป็นทางการสักที โอ๊ะตายแล้ว ดูเหมือนว่าจะลืมของนิดหน่อย ถึงจะบอกว่า จะขอเวลาเตรียมของอีกนิดหน่อยก็เถอะ แต่เอาจริงๆกว่าจะได้เปิดร้านจริงๆก็เล่นไปซะเกือบมืดเลยล่ะ แถมในระหว่างนี้ยังมีแอบแวะไปทำฟาร์มแล้วก็เติมของเพิ่มขึ้นอีกเป็นระยะระยะอีกด้วย <laughs> น่าอายจริงๆ ส่วนการเสิร์ฟอาหารก็เป็นเป็นอย่างที่เห็น หน้าที่ของเราก็คือการรับออเดอร์ จัดเรียงไส้ของแซนด์วิชให้เหมือนกับที่ออเดอร์เขาร้องขอออกมาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แล้วจากนั้นก็ส่ง แล้วจากนั้นเราก็ได้รับเงินรางวัลมา ง่ายๆใช่ไหมล่ะ คือว่าที่เงียบไม่ใช่เพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดหรอกนะ แต่แค่อยากให้เห็นเฉยว่าการให้บริการมันก็จะประมาณนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะมีเงินมากพอ หรือไม่ร้านก็จะปิด เป็นไปตามภาพเลย โดยนอกจากการหารายได้ของเราแล้ว เรายังต้องการค่าชื่อเสียงอีกด้วยล่ะ คุณเห็นบริเวณใต้ด้านล่างนี้ไหม ครั้งที่คุณทำอาหารเสร็จคุณจะได้รับค่าชื่อเสียงมา ซึ่งค่าชื่อเสียงมันจะทำให้ เออ เรียกว่าอะไรดีล่ะ มันจะทำให้เราได้ใบประกาศนียบัตรออกมา ซึ่งในขั้นแรกเราจะต้องทำให้ได้ในระดับที่เลเวลห้า เพื่อที่เราจะได้ใบประกาศนียบัตรทองแดง เพื่อสำหรับการเล่น chapter ต่อไป และหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มกลายเป็นหลุมนรกที่ซ้ำไปซ้ำมาไม่จบไม่สิ้นสักที ในทุกๆกลางวัน ผมก็ต้องมาให้บริการลูกค้าแบบนี้ และในทุกกลางคืน ผมเองก็ต้องที่จะเตรียมของให้พร้อมสำหรับวันกลางวันอีกครั้ง รู้หรือเปล่าว่าตั้งแต่ที่ผมเล่น modpack นี้ผมได้นอนในเซิร์ฟเวอร์นี้จริงๆก็แค่ครั้งเดียวเอง แต่จะให้ผมนอนยังไงในเมื่อผมต้องระแวงตลอดว่าตื่นเช้ามาจะมีของพอสำหรับการให้บริการลูกค้าในวันพรุ่งนี้ไหม อยากร้องขอให้ใครสักคนมาช่วย แต่ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เล่นคนเดียว จะให้ร้องขอใครช่วยกันล่ะ ผมจำไม่ได้ว่ามันนานขนาดไหน แต่ในที่สุด ในที่สุดระดับชื่อเสียงของผมนั้นก็อยู่ในระดับที่ห้า ทีนี้ผมจะได้เล่น chapter ต่อไปสักที คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมตอนเล่นเกมหรอกนะ แต่ตอนนั้นผมดีใจสุดๆไปเลยล่ะ หลังจากที่เราถึงเลเวลห้า น้องลูเมจะอธิบายว่าเราสามารถใช้กระดาษนั้นมาคลิกขวาที่บริเวณเคาน์เตอร์ เพื่อที่เราจะรับประกาศนียบัตร และก็น้องจะมาอธิบายด้วยว่าตอนนี้ลูกค้านั้นเริ่มที่จะเบื่อกับวัตถุดิบ และเราต้องแก้ปัญหาด้วยการนำวัตถุดิบใหม่ๆจากบทอื่นๆมาเพิ่มเพื่อเพิ่มชื่อเสียงให้กับร้านของเรา พร้อมกับการชมเล็กๆน้อยๆว่าสู้ต่อไปนะ ร้านเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในโลก ขอบใจสำหรับคำอวยพรแล้วก็คำแนะนำนะลูเมียจัง แต่เราเองก็มีอยู่แค่ร้านเดียวนี่หว่า ยังจะมีใครมาเปิดร้านแข่งกับเราอีกเหรอ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่ทำกระดาษอีกหนึ่งแผ่น และจากนั้นก็ไปรับใบประกาศนียบัตรจากเคาน์เตอร์ ก็แค่นั้นล่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ เอาไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบายจ้า งั้นเดี๋ยวผมขอพูดอะไรหลังจากนี้อีกนิดหน่อยแล้วกัน ผมขอโทษจริงๆที่ผมได้ทิ้งช่องนี้ไปนานพอสมควรเลย อันเนื่องมาจากปัจจัยหลายๆอย่าง ทั้งเวลาเรียนของผมที่ผมต้องกลับไปโฟกัสกับการเรียน และก็อาการหมดไฟที่มักจะเกิดขึ้นเป็นระยะๆ แต่ส่วนที่แย่ที่สุดที่ผมไม่กลับมาก็เพราะว่าผมละอายใจ ผมกลัวความรู้สึกที่คนดูจะผิดหวังถ้าหากผมกลับมาเอาป่านนี้ ทั้งๆที่เขาอาจจะผิดหวังในตัวผมไปแล้ว มันอาจจะฟังดูขี้แพ้ไปหน่อยแต่นั่นคือความรู้สึกของผมจริงๆ ผมไม่ได้อยากจะโกหกหรอกนะ และหลังจากนี้ผมก็ไม่สัญญาด้วยว่าผมจะสามารถอัพคลิปบ่อยๆได้หรือเปล่า เพราะผมต้องจริงจังกับการเรียนอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ แต่ผมจะพยายามอัปเดตคลิปบ่อยๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการไลฟ์ชดเชย ยังไงก็เถอะ สำหรับใครก็ตามที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ผมขอบคุณจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ มันมีความหมายกับผมมากๆเลยล่ะ ผมเพิ่งกลับมาตัดต่อคลิปวิดีโอ มันอาจจะคุณภาพตกลงไปจากก่อนหน้านี้ที่ผมเคยตั้งเอาไว้เยอะพอสมควร ยังไงก็เอามาบอกกันได้นะว่าควรจะปรับเพิ่มอะไรตรงไหนบ้าง เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ